สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้รายการสองยามขอนำเสนอ นิทานเรื่องที่ 24 จากเวตาลปัญจวิงสติ ที่แปลโดยอาจารย์ศักดิ์ศรีแย้มนัดดา ดังนี้ครับ นิทานเรื่องที่ 24 นางจันทรวดีกับธิดา ชื่อลาวัณยวดีกับเรื่องขนาดเท้าของนาง พระเจ้าตรีวิกรมเสนผู้วีระ หามีความย่นย่อต่อการเดินทางในค่ำคืนที่น่าสะพรึงกลัวไม่ ทั้งที่รู้ว่าที่พำนักของเวตาลนั้นอยู่ในสุสานของรากสดในความมืด ซึ่งมีแสงวอมแวมด้วยเปลวไฟจากเชิงตะกอนที่เผาศพ พระองค์เสด็จฝ่าเข้าไปจนถึงต้นอโศกลากเวตาลเอาตัวมาพาดบ่าและเสด็จกลับทางเดิม ระหว่างทางที่เดิน เวตาลซึ่งนั่งบนพาหาของพระราชาก็ทำลายความเงียบกล่าวขึ้นว่า โอ้ราชา ข้าเหนื่อยเต็มทีแล้วที่ต้องกลับไปกลับมาหลายสิบเที่ยวตามพระองค์จนข้าเบื่อเต็มที เอาเถอะข้าจะเล่านิทานถวายอีกสักเรื่องหนึ่งพร้อมกับมีปัญหายากๆมาถามจงฟังเถิด ในเขตที่ราบสูงเด็กขาน มีพระราชาองค์หนึ่งชื่อธรรมะ ครองแคว้นเล็กๆแห่งหนึ่ง เป็นผู้ทรงคุณธรรมเป็นเลิศ แต่พระองค์มีพระญาติหลายพระองค์ซึ่งไม่น่าไว้ใจ มเหสีของพระราชามีนามว่าจันทรวดี ซึ่งเสด็จมาจากถิ่นเดิมของพระนางคือแคว้นมาลวะ พระนางเป็นผู้มีตระกูลสูงและมีคุณธรรมสูงเช่นเดียวกันพระราชากับพระราชินีมีพระธิดาด้วยกันองค์หนึ่งนามว่าเจ้าหญิงลาวัณยวดี เมื่อพระธิดามีอายุสมควรแก่การอภิเษกสมรส แต่ยังไม่ทันทำพิธีนั้น พระญาติวงศ์ก็ก่อการกบฏยึดราชอาณาจักรของพระราชาไปแบ่งปันกัน พระราชาพร้อมด้วยพระมเหสีและพระราชธิดาเสด็จหนีออกจากเมือง พร้อมกับเอาแก้วแหวนเงินทองของมีค่าติดพระองค์ไปด้วย พระราชาตั้งพระทัยจะเสด็จไปสู่แคว้นมาลวะอันเป็นที่อยู่ของพระบิดาของพระมเหสี พระราชาพร้อมด้วยครอบครัวเดินทางไปตลอดคืนก็บรรลุถึงป่าเชิงเขาวินไทย พอดีเป็นเวลารุ่งสาง พระสุริยาทิตย์ก็ขึ้นสู่ขอบฟ้าทางทิศตะวันออก ฉายรัศมีเป็นแฉก ประหนึ่งหัตถ์ทิพย์กำลังห้ามไว้ แต่พระราชาและครอบครัวเสด็จถึงป่าใหญ่แล้วมิได้แลเห็นพยันตรายใดๆ ก็พากันเดินผ่านป่านั้นไป หนทางอันรกเรื้อทำให้ทั้งสามพระองค์เจ็บเท้าระบมไปหมด เพราะถูกหญ้ากุสะอันแหลมคมบาดเอา หลังจากนั้นมินาน ทั้งสามพระองค์ก็มาถึงหมู่บ้านของพวกพิลละ เป็นชุมชนใหญ่เต็มไปด้วยผู้คน ซึ่งเป็นพวกโจรลักเล็กขโมยน้อยในบ้านใกล้เรือนเคียง มันเอาทั้งชีวิตและทรัพย์สินเป็นประหนึ่งด่านแรกของมฤตยูนคร ฝ่ายพวกเหล่าร้ายแลเห็นพระเจ้าแผ่นดินเสด็จมาแต่ไกล ทรงพัตราภรณ์และประดับพระองค์ด้วยมณีรัตนะหลากสีงดงาม พวกสวระซึ่งถืออาวุธนานาชนิดก็กรูกันเข้ามาจะปล้น เมื่อพระเจ้าธรรมะทอดพระเนตรเห็นดังนั้น ก็ตรัสแก่พระราชธิดาและพระมเหสีว่า พวกเจ้าป่าเถื่อนพวกนี้จะต้องจับพวกเจ้าก่อนแน่ๆ เจ้ารีบหนีไปก่อนเถอะ เมื่อพระเจ้าแผ่นดินตรัสดังนี้ พระมเหสีจันทรวดีและพระราชธิดาลาวัณยวดีก็ตกพระทัยมาก รีบพากันหลบเข้าป่าไปทันที เหลือแต่พระราชาผู้กล้าหาญแต่พระองค์เดียว ที่กวัดแกว่งอาวุธเข้าฟันแทงศัตรูอย่างไม่คิดแก่ชีวิต และฆ่าพวกสวระตายลงหลายคน พวกโจรก็ดาหน้าเข้ามาอีกและยิงธนูเข้ามาดังหาฝน หัวหน้าพวกสวระเห็นพระราชาต่อสู้อย่างสุดฤทธิ์ดังนั้น ก็ตะโกนเร่งพรรคพวกในหมู่บ้านให้มาร่วมช่วยสมทบอีก พวกโจรช่วยกันเข้ากลุ่มลุมเข้ารายล้อม ฟันโล่ของพระราชาหักกระจายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย และประหารพระราชาเสีย จากนั้นพวกโจรก็กรูเกลียวกันเข้าแย่งชิงเครื่องเพชรนิลจินดาเอาไปหมด แล้วพากันกลับคืนสู่หมู่บ้าน ขณะนั้น พระนางจันทรวดีซ่อนตัวอยู่ในป่าพร้อมทั้งธิดา และเห็นเหตุการณ์โดยตลอด ว่าพวกโจรช่วยกันรุมฆ่าพระสวามีเสียแล้ว ก็ตกพระทัยแทบสิ้นสติ รีบคว้าแขนพระธิดาวิ่งเตลิดเข้าไปในป่าลึก ซึ่งอยู่ห่างไกลจากที่เดิมเป็นอันมาก มีความเหน็ดเหนื่อยสิ้นแรง จึงหลบเข้าแอบต้นไม้ใหญ่อันมีกิ่งก้านสาขาแผ่ครึ้มร่มเย็น และหญิงทั้งสองคนก็กอดคอกันนั่งร้องไห้ สถานที่ที่คนทั้งสองมานั่งพักอยู่นี้คือโคนต้นอโศกริมบึงบัวอันกว้างใหญ่ ปรากฏว่ามีชายคนหนึ่งตั้งบ้านเรือนอยู่บริเวณใกล้เคียงกันนั้น ขี่ม้าออกมาโดยมีบุตรชายนั่งบนหลังม้าตัวเดียวกัน เพื่อไปล่าสัตว์เอามาทำอาหารเช่นที่เคยปฏิบัติเป็นประจำ พรานผู้นี้มีชื่อว่าจันทสิงห์ เมื่อเขาแลเห็นรอยเท้าของหญิงทั้งสองในบริเวณนั้น จึงกล่าวแก่สิงหปรากรมผู้เป็นลูกว่า เราจะติดตามรอยเท้าอันสวยงามเหล่านี้ไป และถ้าเราได้พบหญิงทั้งสองผู้เป็นเจ้าของรอยเท้าจริงๆ พ่อจะให้เจ้าเลือกนางในสองคนนั้นตามใจเจ้า เมื่อจันทสิงห์กล่าวดังนี้ สิงหปรากรมผู้เป็นลูกก็ตอบว่า ข้าจะเลือกผู้หญิงเจ้าของรอยเท้าเล็กมาเป็นเมีย เพราะข้ารู้ว่าในจำนวนรอยเท้าทั้งใหญ่และเล็กที่เราเห็นนี้ รอยเท้าเล็กต้องเป็นเด็กสาวแน่ๆ ข้าจะเอาคนนี้ ส่วนอีกแบบหนึ่งเป็นรอยเท้าใหญ่ คงจะมีอายุมากกว่า ข้าคิดว่าเหมาะสมแก่พ่อแล้ว เมื่อจันทสิงห์ได้ยินลูกชายกล่าวดังนั้นก็ตะคอกว่า เจ้าพูดว่าอะไรนะ แม่ของเจ้าเพิ่งตายไปเมื่อเร็วๆนี้ และข้าต้องเสียนางไปด้วยความรักและเสียดาย ข้าจะมีกระใจต่อผู้หญิงอื่นได้หรือ ฝ่ายบุตรชายได้ฟังก็ห้ามว่าพ่อจ๊ะอย่าพูดอย่างนี้สิ บ้านเรือนจะขาดแม่เย่าแม่เรือนเป็นผู้ดูแลไม่ได้ ยิ่งกว่านั้นพ่อไม่เคยฟังบทกวีของท่านมูลเทพหรืออย่างไร เขาเขียนว่า ใครก็ตามถ้าไม่เป็นไอ้โง่ก็คงไม่เข้าสู่เรือนอันว่างเปล่าที่เขารู้ว่าไม่มีนางอันเป็นที่รัก เฝ้าคอยการกลับบ้านของเขาอยู่ เพราะบ้านอย่างนั้น ถึงจะเรียกกันว่าบ้านแต่ความจริงมันก็คือกรงขังที่ไม่มีโซ่ตรวนนั่นเอง ดังนั้นพ่อจ๋าพ่อจะต้องเสียใจเพราะความตายของข้าจะไปคอยอยู่ที่ประตูบ้านนั้นเทียว ถ้าหากพ่อไม่ยอมแต่งงานกับหญิงคนที่เป็นสหายกับแม่ยอดรักของข้า เมื่อจันทสิงห์ได้ฟังคำของลูกชายก็ตกลงใจยินยอม และพาลูกชายติดตามรอยเท้าของหญิงทั้งสองต่อไป ในที่สุดก็มาถึงริมบึงบัว ทั้งสองแลเห็นราชินีจันทรวดีผิวดำ มีเครื่องประดับกายคือสร้อยมุกดาเส้นยาวที่พระศอนั่งอยู่ในร่มเงาของต้นไม้ต้นหนึ่ง นางดูราวกับราตรีตอนเที่ยงคืนที่ทอดอยู่บนฟากฟ้าในเวลากลางวันแสกๆ และธิดาของนางคือลาวัณยวดีนั้นเล่าก็เหมือนกับแสงจันทร์อันผ่องใสบริสุทธิ์ ที่ฉายอาบเรือนร่างของนาง นายพรานกับลูกชายประจักษ์ภาพอันโสภาดังนั้น ก็เดินตรงเข้าไปหา ส่วนพระเทวีแลเห็นดังนั้นก็ลุกขึ้นยืนร่างกายสั่นเทิมด้วยความหวาดกลัวและคิดว่าเขาเป็นโจร แต่นางผู้เป็นธิดาของพระเทวีหาได้คิดเช่นนั้นไม่นางกล่าวแก่มารดาว่าแม่จ๋าอย่ากลัวไปเลยชายนี้ไม่ใช่โจรหรอกบุรุษทั้งสองนี้ล้วนแต่หน้าตาดีแต่งตัวดีท่าทางจะเป็นผู้ดีบางคนที่มาล่าสัตว์เป็นงานอดิเรกมากกว่า อย่างไรก็ดีพระเทวีก็ยังไม่ปลงใจเชื่อและแสดงอาการละล้าละลังอยู่ จันทสิงห์แลเห็นก็ลงจากหลังม้าและกล่าวแก่หญิงทั้งสองว่าอย่าตกใจไปเลยแม่คุณ เรามาที่นี่ก็เพราะความรักชักนำมาหรอก เพราะฉะนั้นจงวางใจเถิด เรื่องราวความเป็นมาของเจ้าเป็นอย่างไรอย่ากลัวเราเลยพูดมาให้หมด เรารู้สึกเหมือนเจ้าทั้งสองเหมือนดังเทวีรตีกับรีติหนีมาสู่ป่านี้เพราะความเศร้าโศกที่พระกามเทพถูกเผาผลาญด้วยไฟกรดจากพระเนตรของพระศิวะหรือ และเจ้าทั้งสองเข้ามาสู่ป่าลึกที่ไร้ผู้คนอย่างที่นี่ได้อย่างไร ทั้งนี้เพราะรูปลักษณ์ของเจ้าน่าจะอยู่แต่ในรัตนนิเวศเท่านั้น หัวใจของเราต้องทนทุกข์ทรมานด้วยความคิดอันเจ็บปวด ที่ว่าฝ่าเท้าอันแบบบางอ่อนละมุนของเจ้าควรจะอยู่บนพรมอันอ่อนนุ่มกลับมาต้องบุกดงพงหนามอันทำให้เจ็บปวดมิใช่น้อย ยังฝุ่นละอองที่ฟุ้งขึ้นมาจากการก้าวย่างนั้นเล่าก็มาเกาะติดตามหน้าตาและผิวพรรณทำให้หม่นหมองเสียเปล่าๆ ทั้งแสงอาทิตย์อันแผดจ้าก็ทำให้ร่างอันงามสลวยแบบบางปานกลีบดอกไม้ของเจ้าต้องระทดระทวยอ่อนแรงลง เพียงแต่คิดแค่นี้หัวใจข้าก็พลอยเจ็บปวดไปหมด พูดมาเถิด เจ้าเข้ามาอยู่ในป่านี้อันมีแต่สัตว์ร้ายได้อย่างไร เมื่อได้ฟังจันทสิงห์ถามดังนี้ พระเทวีก็ถอนพระทัยมีความละอายและความเศร้าโศกยิ่งนัก ค่อยรวบรวมความกล้าและเล่าเรื่องให้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบ ฝ่ายจันทสิงห์แลเห็นพระนางไร้ที่พึ่งและไร้ผู้ปกครอง เป็นที่น่าสงสารจึงปลอบโยนเอาใจทั้งพระราชินีและธิดาให้คลายทุกข์และขอร้องให้ผู้เคราะห์ร้ายทั้งสองมาอยู่กับครอบครัวของตน ครั้นแล้วจันทสิงห์กับบุตรชายก็พาสองแม่ลูกขี่ม้าเดินทางไปยังเมืองวิตปบุรี อันเป็นที่อยู่ของตน พระเทวีนั้นเป็นผู้ที่ไร้ที่พึ่ง เมื่อได้รับความอนุเคราะห์ให้พ้นจากความลำบากก็ดีพระทัยราวกับตายแล้วได้เกิดใหม่ ก็หญิงที่ไร้ที่พึ่งและถูกทิ้งให้อ้างว้างเดียวดายเช่นนางและธิดาจะทำอะไรยิ่งไปกว่านี้ได้เล่า สิงหปรากรมบุตรชายของจันทสิงห์ก็ตั้งนางจันทรวดีเทวีเป็นภรรยาของตนเพราะนางมีเท้าเล็กส่วนจันทสิงห์ก็แต่งงานกับนางลาวัณยวดีผู้เป็นธิดาของพระเทวี เพราะนางมีเท้าใหญ่ตามสัญญาที่ตกลงกันไว้แต่แรกว่าผู้เป็นพ่อจะแต่งงานกับหญิงเจ้าของรอยเท้าใหญ่ส่วนผู้เป็นลูกจะแต่งงานกับนางผู้เป็นเจ้าของรอยเท้าเล็กคือพระราชินี ตกลงชายทั้งสองคาดการผิด เพราะรอยเท้าเล็กกลับเป็นแม่ส่วนรอยเท้าใหญ่กลับเป็นลูก เรื่องนี้ได้เปลี่ยนฐานะของหญิงทั้งสองไปโดยปริยาย กล่าวคือลูกสาวกลับกลายเป็นแม่ยายของแม่ ส่วนหญิงมารดาคือพระเทวีกลับกลายเป็นสะใภ้ของลูกสาวตัวเอง ในการต่อมาหญิงทั้งสองนั้นมีลูกกับผัวหลายคน เป็นชายบ้างเป็นหญิงบ้าง แล้วในเวลาล่วงไปลูกของคนเหล่านั้นก็แต่งงานไปมีลูกมีเต้าของตนเองอีกเป็นอันมาก เมื่อเวตาลเล่านิทานตอนนี้จบลง ก็สะกิดพระราชาตรีวิกรมเสนแล้วตั้งคำถามว่า เอาละพระราชา พระองค์อย่าเพิ่งงงเสียก่อน ข้าอยากรู้ว่าบรรดาลูกๆที่เกิดจากหญิงทั้งสอง ลงมาจนแยกเป็นสองสายนั้น นับเนื่องเป็นอะไรกันจะเรียกขานว่ากระไร โปรดบอกมาสิ ว่าปัญหานี้มีคำตอบอย่างไร แต่โปรดอย่าทรงลืมว่าถ้าพระองค์รู้แล้วแต่ไม่ตอบคำสาปที่จะตกลงบนพระองค์นั้นคืออะไร เมื่อพระราชาได้ฟังคำถามของเวตาลเช่นนั้นทรงไตร่ตรองแล้วไตร่ตรองเล่า รู้สึกวนเวียนพระเศียรนึกไม่ออกว่าจะตอบอย่างไรดี จึงเสด็จต่อไปในความเงียบไม่ตรัสอะไร ในที่สุดเวตาลผู้สิงอยู่ในศพ ที่พระองค์ทรงแบกไว้บนอังสาก็หัวเราะหึหึและรำพึงว่า ฮ่าฮ่าฮ่าพระราชาไม่รู้คำตอบจริงๆจึงเสด็จไปตามทางเงียบๆด้วยพระบาทที่ชาไปหมดเช่นนี้ข้าสงสารนัก บัดนี้ข้าจะหลอกลวงพระองค์ผู้เปรียบดังขุมทรัพย์อันประเสริฐและผู้เป็นวีระปานนี้ได้อย่างไร ข้าจะไม่ถามพระองค์อีกแล้วแต่ถึงข้าจะหยุดแล้วก็ตามเจ้าโยคีทุศีล สารติศีละเจ้าอุบายนั่นคงจะไม่เลิกราง่ายๆ ดังนั้นข้าจะหลอกลวงมันและทำให้ผลแห่งตบะกรรมของมันกลับมาตกอยู่กับพระราชาผู้ซึ่งมีความรุ่งโรจน์เรืองรองกำลังคอยท่าอยู่ในอนาคตของพระองค์ เมื่อได้ไตร่ตรองดังนี้แล้วเวตาลก็กล่าวแก่พระราชาว่า โอ้นฤบดีถึงแม้พระองค์จะต้องกังบนพระทัยและเหน็ดเหนื่อยเพราะการเดินทางกลับไปกลับมาในสุสานอันน่ากลัวนี้มากมายหลายครั้งในราตรีอันดำมืดทุกทิศานุทิศ พระองค์ก็มิได้ทรงย่อท้อดูจะมีความสุขด้วยซ้ำ ข้ามีความพอใจในความกล้าหาญเยี่ยงนี้ยิ่งนัก บัดนี้ขอให้ทรงแบกศพนี้ต่อไปเพราะข้ากำลังจะออกจากร่างของมันเดี๋ยวนี้แล้ว จงฟังคำแนะนำของข้าให้ดีมันจะเป็นประโยชน์แก่พระองค์ไม่น้อยจงทำตัวเป็นปกติอย่ามีพิรุธ เจ้าโยคีชาติชั่วนั้นจะเรียกข้าเข้าไปในศพนั้น และจะยกย่องให้เกียรติข้าในฐานะเครื่องบูชายัญอันเป็นที่ปรารถนาสูงสุด และเพื่อจะเอาพระองค์เป็นเครื่องสังเวยในฐานะ มนุษย์เมธ มันจะกล่าวแก่พระองค์ว่าโอราชันจงทอดพระองค์ลงนอนบนพื้นดินแบบอัสดางคประดิษฐ์คือมีส่วนต่างๆ8อย่างแตะพื้นปฐวีพอมันพูดอย่างนี้พระองค์จะต้องกล่าวแก่มันว่า ท่านลองแสดงให้ข้าดูก่อนว่าเขาทำท่านั้นอย่างไร แล้วข้าจะทำตามแบบนั้นทุกประการ จากนั้นไอโยคีทุศีลจะนอนคว่ำหน้าลงกับดินและแสดงให้เห็นท่าอัสดางคประดิษฐ์ว่าเขาทำกันอย่างไร ในช่วงเวลาดังกล่าวนี้พระองค์จะต้องรีบฟันมันให้คอขาดกระเด็น ด้วยพระแสงดาบแล้วพระองค์ก็จะได้รับรางวัลยอดปรารถนาที่มันอยากได้เป็นนักเป็นหนานั่นคือตำแหน่งราชาแห่งวิทยาธร ขอพระองค์จงพอพระทัยในการที่เอามันเป็นเครื่องสังเวยสมปรารถนาถ้าไม่ทำอย่างที่ข้าแนะ ไอโยคีสารตสีละ จะเอาท่านเป็นเครื่องสังเวยของมัน และเพื่อป้องกันชีวิตของพระองค์อันที่กล่าวมานี้ข้าจึงต้องทวงเวลาพระองค์โดยให้เสด็จกลับไปกลับมาตามทางที่พระองค์จะผลีผลามไปเป็นเหยื่อมันโดยไม่ได้คิดและป้องกันตัวเสียก่อน บัดนี้ได้เวลาแล้วเสด็จไปเถิดขอจงทรงพระเจริญ เมื่อเวตาลกล่าวจบลงก็ออกจากศพที่พาดบนอังสาพระราชาฝ่ายพระเจ้าตรีวิกรมเสนเมื่อเวตาลจากไปแล้วก็ออกเดินทางไปสู่สำนักของโยคีสารติศีละผู้เป็นศัตรูเข้าไปนั่งใต้ต้นไทรมีศพพาดบาคอยท่าโยคีอยู่ ก็เป็นอันว่านิทานเรื่องที่ 24 นางจันทรวดีกับธิดาชื่อลาวัณยวดีกับเรื่องขนาดเท้าของนางก็จบลงไปอีกตอนแล้วนะครับ และอย่าลืม ติดตามเรื่องสุดท้ายในนิทานเรื่องที่ 25 ของเวตาลปัญจวิงสติ ขอให้ทุกท่านที่ติดตามโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ